สวัสดีครับ ช่างเบิร์ดเสือ05สารพัดช่าง อาหารการเกษตรและบันเทิงครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับท่าน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ช่างเบิร์ดก็จะพาเพื่อนๆมาเช็คระบบเครื่องกรองน้ำนะครับของผมนะครับ ของยี่ห้อนี้นะครับ ยี่ห้อเซฟนะครับ UV อังคาไลปัญหาก็คือ ก๊อกน้ำ ตัวนี้นะครับก๊อกเวลาเราจะเปิดใช้น้ำนะครับมันออกค่อยนะครับ เมื่อก่อนมันออกเร็วมันออกเยอะอยู่นี่มันออกน้อยนะครับ ผมก็นึกว่าไอ้ไส้กรองตัวนี้มันตันครับ ไส้กรองสองตัวนี้นะครับ ผมก็ถอดมาล้าง ก็สะอาดอยู่นะครับผมก็เอาน้ำ เป่าออกหน่อยๆนะครับ ครับตัวนี้ก็เป็นของไส้ตัวนี้นะครับ ตัวกรองตัวที่หนึ่งนะครับ ส่วนในตัวบนนี่ก็ อีกตัวนะครับที่มีฝาปิดก็เป็นของตัวนี้นะครับ โอเคแล้วผมก็จะใส่คืนนะครับ ใส่คืนแล้วก็จะเปิดน้ำให้ เพื่อนๆได้ดูนะครับ ว่าน้ำมันค่อยนะครับเดี๋ยว จะดูว่ามันเป็นกระก๊อกหรือว่าเป็นกับระบบ ไส้กรองครับ พอใส่แล้วเราก็จะเปิด เอาสายตัวนี้ออกมานะครับ สายที่เข้าก๊อก ออกมาดูความแรงของน้ำว่ามันแรงไหมครับ มาเปรียบเทียบระหว่าง น้ำออกสายกับน้ำเวลาเราประกอบเข้ากับตัวก๊อกแล้ว มันจะแตกต่างกันไหมครับโอเคครับเดี๋ยวผมก็ประกอบก่อนนะครับ โอเคแล้วผมก็จะเปิดน้ำนะครับใส่ไส้กรองนะครับ เปิดน้ำใส่เครื่องนะครับ ก็เปิดตัวเดนนี่นะครับเดนน้ำออก โอ้อันนี้ก๊อกเปิดไปนะครับปิดก๊อกก่อน ครับเดี๋ยวก็จะเปิดน้ำเดน น้ำมาแรงอยู่นะครับเห็นไหมครับ น้ำนี้มาแรงนะครับ น้ำตัวเดนมาแรงนะครับเดี๋ยวก็จะดู จะเปิดให้ดูที่ก๊อกก่อนนะครับ มาดูใกล้ๆครับ อันนี้น้ำ ที่เข้าจากระบบนะครับ มาแรงนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับตัวนี้ตัวเดนนะครับ เห็นไหมครับ ครับน้ำแรงนะครับตอนนี้ โอเคครับ มาเข้ากองนี่ไม่มีปัญหานะครับน้ำก็คือ ระบบนะครับ น้ำจาก ประปานะครับก็ผ่าน ไอ้วาล์วตัวนี้นะครับ ก็มาเข้าตัวนี้ตัวแรกนะครับ เข้าตัวนี้แล้วก็ออกจากตัวนี้ก็ จะไปเข้าตัวที่สองตัวบนนะครับ ตัวบน เดี๋ยวเห็นไหมครับ นี่ครับ มาเข้าตัวนี้นะครับ ออกจากตัวนี้ออกจากตัวล่างตัวนี้ นี่สายเข้านะครับนี่สายออก ออกก็มาเข้า กองบนด้านนี้นะครับด้านใน ออกมาด้านนอกครับแล้วก็ไปเข้า กองที่อยู่ในนี้นะครับกองอยู่นี้3ตัวนะครับกองไส้ต่างๆนะครับ พอออกจากกองก็มาหาก๊อกนะครับเส้นนี้นะครับมาหาก๊อก นี่นะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับน้ำ ไม่แรงนะครับเวลาเรา จะเปิดน้ำเอาไปใช้เอาไปดื่มเอาไปกินนี่นะครับ มันไหลแค่นี้ครับเมื่อก่อนมันไหลแรงนะครับผมเข้าใจว่านึกว่า ก๊อกพวกนี้ตันครับล้างใส่ก๊อกแล้วก็ไม่ตันนะครับมันเป็นมีปัญหาอยู่ที่ตัวก๊อกนะครับ หรือไม่ก็ตัวสายตัวนี้นะครับที่ออกมาจากกองนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวก็จะ ดูสายก่อนนะครับพอดูสายก่อน ว่าสายที่ออกจากกองนะครับมัน ไหลแรงไหมครับน้ำแรงไหม ตัวนี้ก็เป็นในตัว น็อตยึดสายนะครับประกับ โอ้มันก็จะไหลเลยนะครับเพราะโอ้ไหลเลยนะครับเพราะมันไม่ผ่านก๊อกนะครับ เดี๋ยวผมปิดก่อนนะครับ ปิดก๊อกตัวนี้ก่อนนะครับ โอ้น้ำไหลแรงนะครับถ้าเป็นก๊อกนะครับ โอ้น้ำไหลแรงนะครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะเปิดน้ำมาดูนะครับ เห็นไหมครับ น้ำไหลแรงครับ แสดงว่าเป็นก๊อกตัวนี้นะครับ ก๊อกตัวนี้มันก็ เป็นวาล์วอยู่ตรงนี้นะครับวาล์ว คล้ายๆวาล์วดอกเฟืองนะครับ มันรูมันอาจจะเล็กนะครับเดี๋ยวผมก็จะ หรือไม่ก็อาจจะมีตะกันมีอะไรไปเกาะอยู่นะครับทำให้รูมันเล็กนะครับ การไหลของน้ำก็ ไหลค่อยนะครับนี่ปกติมันก็ ผ่านก๊อกมันก็จะ ช้ากันนิดหน่อยนะครับก็ไม่ถึงกับว่าแรงขนาดนี้นะครับ ครับปิดก่อนนะครับ ปิดก็น้ำจากระบบนั้นยังไม่หมดนะครับจากในไส้กรองนะครับมันก็ต้องไหลมาเรื่อยๆ โอเคนะครับเดี๋ยวก็จะถอดก๊อกไป ดูนะครับว่ามันติดขัดตรงไหนครับ ครับเดี๋ยวก็จะไปถอด ดูข้างในนี่นะครับว่ามัน มีปิดอยู่นะครับ ไม่ค่อยเป่าก็ไม่ค่อยลงนะครับเป็นออก ฝืดๆนะครับ โอเคครับเดี๋ยวก็ไปถอดดูนะครับ ครับเราก็จะมาถอดดูตัววาล์วข้างในนะครับ ว่ามันสกปรกหรือว่ามันแบบไหนนะครับถึง น้ำถึงออกน้อยนะครับ ก็น่าจะสกปรกนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนมันก็ออกแรงอยู่นะครับ เราต้องแกะตัวนี้ออกก่อนนะครับ มันจะมีน็อตยึดในตัว ที่เราจับหมุนปิดเปิดนี่นะครับ เป็นสกรู หัวแฉกนะครับยึดในตัว ที่เราจับหมุนปิดเปิดนะครับ โอเค มันจะเป็นฝายึด หมุนออกนะครับ ใช้ครีมหมุนออก เป็นพลาสติกเป็นพลาสติกเคลือบนะครับเคลือบ นี่น่าจะเป็นเบอร์14นะครับ โอเคครับเบอร์14ก็ถอดออกมาเลยนะครับ รูนี้ก็โอเคนะครับโล่งอยู่นะครับ รูไม่ตันไม่อะไรนะครับ ก็เป็นกับตัวนี้นะครับวาล์วตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นซีล แกะออกเลยครับดันออกได้เลยนะครับ ดันชุดนี้ออกได้เลยนะครับ จะเป็นวาล์ว เห็นไหมครับวาล์วตัวนี้2ตัวที่ผมว่าเป็นคล้ายๆ ไอ้นี่ซีลนะครับไม่เกี่ยวตัวนี้ครับนี่ครับ เวลา มันทำงานมันก็ถ้าแบบนี้เปิดเห็นไหมครับมันก็จะเป็นช่องเล็กๆอยู่เห็นไหมครับ ถ้าปิดมันก็เวลาเราหมุนตัวนี้ หมุนในแกนวาล์วตัวนี้นะครับแกนวาล์วนี้ก็จะไปล็อกอยู่กับร่อง เห็นไหมครับร่องตรงนี้นะครับเป็นร่องสองร่องตรงนี้นะครับมันจะเข้าแบบนี้นะครับ เวลาเราปิดมันก็หมุนไปอย่างนี้นะครับตัวนี้อยู่กับที่นะครับ ไอตัวนี้ ตัวบนนี่อยู่กับที่ครับส่วนตัวล่างครับตัวล่างที่ผมจับอยู่ครับมันก็จะหมุนเวลาเราบิดวาล์วนะครับ เวลาจะปิดครับ ปิดก็เป็นแบบนี้ครับมันก็จะไปปิดรูเห็นไหมครับนี่คือปิดไม่ให้น้ำออกไปที่ก๊อกนะครับเวลาเปิดก็ เปิดรูออกนะครับ ก็จะมีรูครับรูเล็กๆสรุปแล้วก็คือรูตัวนี้นะครับ รูที่น้ำออกก็คือรูเล็กๆ2รูนี้นะครับ เราก็ออกจากกันเลยครับเราก็ดูว่า โอเคครับหน้าเรียบมันอยู่หน้าเดียวแล้วครับกลับหน้าก็เข้ากันไม่ได้แล้วครับ ถ้าเราประกบนี้ไม่ได้นะครับหน้าไม่เรียบนะครับ หน้าเรียบมันอยู่ฝั่งนี้นะครับมันจะอยู่แบบนี้ ไอตัวตรงนี้ก็เป็นร่องอยู่นะครับร่องใส่ตัวแกน อยู่อย่างนี้นะครับ สลับหน้าก็ไม่ได้นะครับใส่ไม่ได้นะครับโอเคครับอันนี้มีปัญหานะครับไม่ต้องกลัวว่ากลับหน้า ทีนี้ เราจะทำยังไงให้มันรูตัวนี้มัน เราจะคว้านได้ไหมครับคว้านได้ไหม คว้านแล้วมันรูใหญ่กว่านี้นะครับ ถ้าคว้านแล้วมันมีรอยมีดที่เราคว้านเราก็ต้องไป ไปขัดนะครับ ขัดกับกระดาษทราย ให้มันเรียบมันต้องเรียบจริงๆนะครับ ถ้าไม่เรียบน้ำก็รั่วนะครับ สมมติว่าเราจะขยายรู ขยายแล้วมันก็จะเป็นไม่เรียบนะครับเราก็ต้องขัดให้มันเรียบนะครับ โอเคครับเดี๋ยวลองผมจะขยายดูว่าแบบไหนดีครับเอาคัตเตอร์ เซาะได้ไหม ก็แข็งอยู่นะครับ น่าจะเป็นไฟเบอร์แข็งนะครับ มันก็จะได้มันแข็งนะครับแซะมันก็ได้มาเยอะมันก็ไม่สกปรกนะครับดูแล้วก็ไม่มีอะไรมา อุดมาอะไรนะครับก็เป็นคราบ เหลืองๆหน่อยๆนะครับคราบแดงๆนะครับไม่เหลืองแดงๆ ถ้าเราจะเจาะรูมันก็กลัวมันจะแตกนะครับ ถ้าเจาะรูก็กลัวมันจะแตก ถ้าแตกก็คือเสียของไปเลยนะครับ ก็ต้องซื้อใหม่ครับอะไรเดี๋ยวนี้ไม่น่าจะมีเปลี่ยนนะครับมันก็มาทั้งชุดก๊อกนะครับ จะเอาอะไรคว้านได้เนาะอะไรเล็กๆ ตอนแรกเข้าใจว่า ตัวนี้สกปรกนะครับ ถ้าเป็นพวกไอ้ ก๊อกพวกไอ้ก๊อกอ่างไอ้พวกอ่างล้างจานนะครับอ่างซิ่งเรานะครับ ลักษณะมันก็เป็นแบบนี้ครับวาล์วข้างในนะครับส่วนมาก มันจะมาสกปรกตรงนี้นะครับจะมีพวกตะกันพวกอะไรมาเกาะนะครับ ส่วนของไอ้เครื่องกรองน้ำนะครับมันกรองมาแล้วนะครับมันไม่ค่อยมีตะกันมาจับนะครับมันไม่ค่อยสกปรกนะ มันก็จะเป็นระบบไส้กรองที่ว่า3ตัวอยู่ในตัวเครื่องนะครับมันอาจจะ เริ่มตันนะครับน้ำมันค่อยนะครับ ตัวไส้กรองข้างนอก2ตัวยังไม่ตันนะครับยังสะอาดอยู่ ตัวข้างในเครื่องก็น่า จะกำลังจะตันนะครับ เพราะว่าผมซื้อมาเปลี่ยนก็ได้ประมาณ เกือบปีนะครับ ปกติเขาก็จะเปลี่ยนประมาณปีละครั้งนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 3,500 นะครับชุดไส้กรองข้างในนะครับ ต้องซื้อที่ศูนย์เขาครับหรือไม่ก็สั่งซื้อทางออนไลน์ก็มีนะครับ ผมสั่งซื้อทางออนไลน์นะครับ 3,500 ที่แขวนรูก็แขวนได้แค่นี้นะครับมันแข็ง ขยายอีกได้นิดหน่อยนะครับมันแข็งนะครับ จะได้ประมาณนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวก็ประกอบคืนนะครับเดี๋ยวล้างน้ำก่อน ประกอบคืนนะครับ เราประกอบจากนอกไปก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ใส่ไปที่ร่องมันนะครับ ตอนนี้ก็ อันนี้ใส่ไปก่อนนะครับใส่เบ้าก่อนนะครับใส่เสื้อมันก่อน ไปเช็คดูนะครับถ้าอยู่ในร่องมันก็จะหมุนได้ข้างใน ครับ คราวนี้ตัวนี้มันจะมีร่องอยู่นะครับเห็นไหมครับจะเป็น เดือยเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ นะครับเดือยตรงนี้นะครับ ตัวเสื้อก็เป็นร่องอยู่นะครับ ต้องใส่ให้ตรงร่องมันนะครับเห็นไหมครับร่องตรงนี้ นี่ครับร่องนะครับ เพราะว่าตัวนี้ต้องอยู่กับที่นะครับ ตัวนี้เป็นตัวหมุนปิดเปิดนะครับ มันต้องมีตัวอยู่กับที่ตัวนะครับอีกตัวมันเคลื่อนที่นะครับมันถึงจะปิดเปิดได้นะครับมันถึงจะปิดรูเปิดรู แล้วก็คว่ำหน้าครับหน้าเรียบๆนี่เข้าไปนะครับ ให้เดือยตรงนี้นะครับให้มันตรงกับร่อง ที่เสื้อนะครับ ครับโอเคนะครับเวลาเราหมุนเห็นไหมครับ ไอตัววาล์วตัวนี้ก็จะอยู่เฉยๆนะครับแต่ว่าส่วนตัวล่างก็จะเป็นตัวเคลื่อนที่ มันก็ปิดเปิดนะครับ นี่ก็เอาซีลปิดไปครับซีลอันนี้ก็เป็นตัวกันน้ำรั่ว แล้วก็ใส่คืนนะครับ อันนี้ปิดอยู่นะครับลองเป่าดู ไม่รั่วนะครับ เปิด ก็ออกน้อยคือเก่าครับมันจะเป็นกับการออกแบบของก๊อกนะครับเขาออกแบบมาแค่นี้นะครับ โอเคครับ แล้วก็ปิดตัวนี้ครอบไปเลยนะครับโอเคครับ การซ่อมถ้าเป็นของไอ้พวกก๊อกที่ผมบอกนะครับก๊อกของไอ้อ่างล้างถ้วยจานเรานะครับซิงนะครับซิงนะครับซิง ส่วนมากมันจะรั่วนะครับมันจะหยด นะครับ แล้วก็ถอดมา ทำความสะอาดตัววาล์วที่เป็นคล้ายๆลูกมะเฟืองนะครับ มันจะมีพวกตะกันนะครับเขียวๆของน้ำนี่นะครับมาเกาะนะครับแล้วก็ล้างความสะอาดนะครับก็อยู่นะครับ ก็สามารถใช้งานต่อได้ครับ ส่วนก๊อกน้ำของเครื่องทำน้ำอุ่นทำน้ำก๊อกน้ำตัวนี้ครับมันไม่สกปรกครับ แต่รูมันเล็กนะครับ สาเหตุที่ น้ำไหลค่อยก็เป็นเพราะว่า ตัวนี้ไม่ตันนะครับ จะเป็นตัวไส้กรอง3ตัวที่อยู่ในเครื่องนะครับ ครับเปิดดูนะครับ เดี๋ยวปิดไปก่อนนะครับเพราะว่าน้ำในไส้กรองมันออกมาหลายนะออกมาเยอะแล้วนะครับ ครับเราเปิดให้น้ำมันเต็มในระบบก่อนนะครับ แล้วค่อยเปิดก๊อกดูนะครับ โอเคน่าจะเต็มนะครับเปิดดูนะครับ ดีก็เก่าหน่อยนะครับ ก็เลยคว้านรูก็ดีก็เก่านิดนึงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าอยากให้มันไหล มากกว่านี้ไหล เร็วมากกว่า ไหลแรงกว่านี้นะครับเราก็ต้องเปลี่ยนก๊อกตัวนี้ใหม่นะครับ หาก๊อกที่มันไซส์ใหญ่กว่านี้นะครับ โอเคนะครับ